สบายดีตอนสวยพี่น้อง มาฮอดบ้านเจ๊เจี๊ยบแล้ว แต่ว่าเจ๊เจี๊ยบยังไม่ตื่นเนาะ เฮาก็เลยจะให้ป้าบัวแทนนะฮะ เบิดสู่ผู้สู่คน นี่กะมาเอาหมากถั่ว
อะไรเด้อ สบายดีพี่น้อง
เท้า เอาให้แล้วนะแม่ ใช่แล้ว มาจับกล้อง มีอันหลวงพี่เพิ่นซื้ออันหมากถั่วให้เจ๊เจี๊ยบ
โอ้
เจ๊เจี๊ยบยังไม่ตื่นก็เลยให้กับป้าบัวเด้อ
ได้ ฮอดเจ๊เจี๊ยบคือเก่าจ้า
จ้า
ให้กับป้าบัว กับป้าบัวนี่ล่ะสิเป็นคนตำโคกๆ ให้เจ๊เจี๊ยบกินนะจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ
มีเจ๊เจี๊ยบ เจ๊สี อาร์ตี้ ตุ้ยตุ้ยเนาะ ก็หลายคนอยู่ ขึ้นไปฮอดพุ้น บ้านอุดมไซพุ้น แต่ว่า
ซื้อใส่เนี่ย
ฮะ หาเจ๊นาง
อ๋อ
แล้วลงแล้วสวนเจ้านะ บ่
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ขอเวลา 1 เดือน
<laughs>
ขอเวลา 1 เดือน แล้วค่อยมาชมสีเขียวๆ กัน ค่ะ มันจะเห็นได้
ลงแล้วหมากข้าวโพดซะ
ยังมื้ออื่น
เอาลงมื้ออื่น แล้วเจาะแล้วสนาม
เจาะเรียบร้อย
ป้า จักเท่าใดให้ป้าบัว
ฮะ
จักแผง แผงหนึ่ง
บ่ได้ใส่ บ่ทันได้ใส่โซลาร์เซลล์
เออ
ใส่ไฟฟ้าก่อน
ใช้ไฟฟ้าก่อน
ถ้ามันประสบความสำเร็จกับปีหน้า ปีหน้ามาพุ้นล่ะพี่น้อง เพราะว่างบเบิดเด้
ก็แม่นอยู่ เฮาใช้ไฟฟ้าก็ได้ ของเจ้ามันอยู่ไกล
แม่น เด้ ย่างไปเบิ่งกล้วยในข้างหนองใกล้ๆ นี่ ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งบ่นะ
นี่ นี่
เฮ้อ ไผว่า นี่หลังเฮือนนี่
ต้นหมากลิ้นไม้นี่
น้องบอย ให้น้องบิ๊กน้องบอยอันเฮ็ดเผอให้ เอาเส้นหมี่ หมี่บ่มีน้ำเด้อ หมี่แห้ง เจ้าเอาหยังนะ
มีน้ำ
มีน้ำ ไป ป้าบัวนำทาง
โอเคจ้ะ
<laughs>
ขอบคุณอีกรอบแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ของฝาก
ยอดวิว 80,000 ได้ 1 เหรียญ
โอ้ย
ของไผ เพจ อ๋อ
อันนี้แหละเพจนะ เนาะพี่น้อง
1 ล้านวิวได้ 2 เหรียญก็ยังมี
มันอันนั้นจักหน่อย เมื่อวานนี่มันบ่ได้เบิ่ง แต่ว่าเฮาซ้ำนี่นะพอดีตำเฮาว่า ตำนะได้เรื่อง คักอยู่
แม่นแม่น พอดีตำ พอดีเลยนี่ ตำถั่วปิ้งเขียด โอ๊ย สิไปหาขุดเขียดซะแล้วขนาดนี้นะ
<laughs>
มาเฮ็ดเพิ่มกันจ้ะพี่น้อง
ให้น้องวิกน้องบอยเฮ็ด เฮาจะไปเบิ่งอันนี้ก่อน
อ๋อ อ๋อ นำทาง มะนาวเด้อ ให้อ้ายเด้อ
ไป มื้อวานนี่พากันตีบานบ่
แม่น
เห็นว่า อ้าว คือว่าจุเพิ่นว่าสิก้นอันนานพัก พากันตีบานแล้ว
ป้าบัวก็ยังบ่เรียบร้อยอยู่เด้อ ยังทางล่างให้วิ่งอยู่พี่น้อง วิ่งมา
ใส่ไฟฟ้าก่อนก็ได้เนาะ
ใส่ไฟฟ้าก่อน เบิ่งซะก่อน โอ้ย ลุงพรเราลอยติดแล้ว ไป มาโชว์น้ำอยู่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
บ่ อันนั้น สายไฟมันสี
ว่าสิโชว์น้ำอยู่
โอ้ น้ำแข็งใหญ่
กรองน้ำเก่านี่ออกก่อน
เออ ให้มันนั่นเต็มฮอดท่อได้แล้ว ฝังท่ออยู่หั่นนะ
เออ ฝังท่อบ่
ให้น้ำฮอดท่อแล้วเราก็จะปล่อยออก
อันนี้
ตอนนี้เราใช้ไฟฟ้าอยู่
เออ
ประมาณนี้
คันว่าโซลาร์เซลล์มัน โอ้ มันแดดอยู่เนาะ
แดดอยู่
ใช้โซลาร์เซลล์กะ บ่แม่นไฟดับบ่
ว้าว
อ๋อ กำลังขึ้นมา
เด้ สัตว์จากๆ แล้วเนาะเนาะ
ไม่ได้ปุ่มมันนะครับ
น้ำน่ะแห้งดีอยู่จ้ะ คือสิกุ้มอยู่ดอก
เท่าใดนี่
ล้อมบ่อนี้ 5,500
ผู้ใด
บ้านนาดู บ่รวมอุปกรณ์ใด
5,500 บ่รวมอุปกรณ์อีก
เออ เฉพาะล้อมบ่อใด
เอ้า ก็เดียว
บ่อใหญ่
ป๊าด คือแพงแท้
แพงใด บ่อใหญ่ เขาบอก เบิ่งเขาล้อมตั้งแต่เช้าจน 2 ทุ่ม เออ ทั้งวัน
ค่าเจาะนะ 5,500
แม่น
อุปกรณ์อีกต่างหาก
อุปกรณ์เฮาซื้อ
เจ้าเบิดเท่าใดนี่นะ
เบิด 10,000 กว่าบาท
ปัดโธ่
เอ้า พี่น้อง
โธ่
10,000 กว่าบาทละได้นี่นะ
เพิ่นผู้อยากเจาะ
ฮะ
เพิ่นผู้อยากเจาะนั่น
เอ้า มันก็คุ้มได้ล่ะ ถ้าเจาะแล้วล่ะจ้ะ มันก็คุ้มได้ลูก
ไดเจ้าไปซื้อในไสไดนะ
อยู่บ้านขึ้นนี่เยอะแยะ
เออ เท่าใดฮะ
ส่ำกันก็อยู่ปากช่อง บ่ต้องไปไกล
กา
กากบนี่
เออ กากบ
คนนิยมใช้กัน
ของเวียดนั่นพี่น้อง ของเวียดนั่น
ของจีน
ของเวียด ของจีน
ของจีน แต่ว่าตัวนี้
ใช้บ่ดีคืนเงิน เออ
เพราะว่ามีคนใช้หลายแล้วหั่นเด้
แม่น
เขาเจ้าว่า เออ ตัวนี้น่ะทน
หมื่นปลายพุ้นป้าบัว
ฮะ
หมื่นปลายพุ้น
หมื่นปลาย
ปลายมันเท่าใด
เอ้า ไดก็จะสาม เฉพาะอันไดนี่เนาะ 3,500
เออ
ท่ออุปกรณ์อิหยัง สายฟืนสายไฟ รวมเป็นลุงพรเราบอกว่าเกือบ 12,000 น่ะ
เออ
เบ็ดเสร็จนะ
ป๊าด
จังได้ใช้เด้ พร้อมใช้
ตาย พี่น้อง พร้อมใช้ 12,000
พร้อมใช้จ้า หมื่น แต่ว่าปีต่อมาก็คันมันนั่นก็ใช้โซลาร์เซลล์ก็เฮาไปซื้อแผงซื้อหยังมาติดตั้งเองเด้
อ๋อ
มันจะถูกกว่ากัน
เออ แม่นแม่นแม่น บ่ ของอันลุงพรน่ะมันสูงอยู่นี่ กรองได้นี่ป้าบัว
กรอง
นี่กรองเอา นี่กรองลงมานี่
เขาฝังท่อไว้สามท่อ
นี่เด้
ข้าวลุงพร
หว่านข้าว
หว่านข้าวจ้า
ให้น้ำมันโฮง
แต่ว่าบ่ได้อาศัยเอาค่ะ บ่น้ำนะ คันน้ำหนองมันหลายแล้วมันสิเป็นแนวนี้เอื้อ เออ น้ำ
แบบน้ำหนองหลายแล้วมันซึมลงมาเด้เฮ้ย
ลงมาเอง
น้ำโฮงมันก็เน่า
เน่ากะอย่ามัน เพราะว่าลาวบ่ได้หวังเอาข้าวเด้
แน่ หวังเอาหยังซะ
ลาวสิให้ข้าวขึ้นเป็นฮ่มหยังแล้วกะลาวสิเลี้ยงปลา ความคิดลุงพรนั่น เลี้ยงปลาหน้าแล้งจ้า
เออ
พุ้น สวนผักลาว
เออ แล้วคูหยังนี่ คูมัน
คูถั่ว ข้าวโพด
ถั่วคือถั่ว มันบ่ฮ่มติป้าบัว
นั่นแหละ เอื้อยว่ามันคือสิฮ่มไปบ่ลุงพร
ถาง
สิได้ถางกอไผ่ออก
ถางกอไผ่ออก
ลาวอยากเอามันใกล้น้ำมันเด้เอื้อย
เออ
ลาวก็สิลงถั่วลงข้าวโพดนี่สองสามไฮ่หลังของลาวแล้ว ทางนั้นน่ะเป็นของป้าบัว ทางนั้นลาวตั้งร่องไว้แล้วะ
เฮ็ดหยังโตน่
ป้าบัวก็สิปลูกผัก ปลูกหมากโม หมากแตงไปแนวหมู่นั่นแหละ
แม่นแล้ว ฮั้วเพิ่นก็มีเรียบร้อยแล้วเนาะ
แตงบ่
แตงมันบ่ได้ป้าบัว
แม่น
แมงเต่าทองส้มๆ น่ะกินนะ
เอฟซีก็บ่มีวิธีอันกำจัดแมลงมาแนะนำเฮาบ่เนาะ
ทวี 5
ฮะ
ทวี 5 ฉีดโลด
สำหรับมือใหม่หัดขับ คืออันลุงพรเนี่ยมันสิบ่เหลือแต่อันใบบ่ซั่น หมากแตงลาวนั่น
มันมีอยู่ หากมันแฮงแล้วก็บ่อยากกล้าใช้
อ๋อ
ยาฆ่ากะปู
มี
โอ้ เฮาต้องหาชีวภาพแล้วมาไล่คันนั้นนี่เนาะ เฮากิน
โอ้ ผักหญ้าคายู มันเด้ซะ ลงแล้วบ่
มันนะ อยากลง อยากล้มเลิกแล้วมัน
มันเป็นแนวใด
ฮะ
มันเป็นแนวใด
ให้โตปลูกเฮ้ย
เออ เฮาสิมีบ่อนปลูกบ่ เฮามันบ่มีบ่อนปลูก เฮานั่น
ปลูกกันสลับกันเด้ เฮาบ่ต้องปลูกแนวเดียวกัน ว่าเอาเด้ บ่าวเอื้อปลูกอีกแบบนึง เจ้สีปลูก <laughs> ลุงพรก็มาเน้นถั่วเน้นข้าวโพดนั่นนี่เด้
ถั่ว ข้าวโพด
ป้าบัว ป้าบัวสิปลูกไว้กินเองเด้
อ หมากโมบ่
เออ
หมากโม ผัก
แม่น
เออ
ลุงพรลาวสิเอาสามอย่างเด้ พริก ข้าวโพด หมากโม
พริก ข้าวโพด หมากโม
ลงพริกดอก
ถั่ว
เออ หมากพริกน่ะได้เรื่อง
พริกนั่นกำลัง เอื้อยลาวกำลังกล้าให้อยู่เดี๋ยวนี้ พริกของสวนแดงเด้ ลาวกำลัง
ได้เรื่อง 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 หมากพริกนั่น
นี่แหละ
แต่ว่าหมากพริกน่ะปลูกหล้าโพดแล้ว
หลายอยู่นั่นแหละ
มันต้องปลูกแต่เดือน 9 เดือน 10 พุ้น มันจั่งได้ทันขาย ขายช่วงนี้
หล้าเฮาก็ขายละ
หล้าก็สมหล้านั่นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่า
คันปลูกได้ช่วงนี้น่ะ ขายได้ดีขนาดช่วงนี้นะ
โครงการเฮามาช้าเด้
เฮาลงเดือน 9 เดือน 10
ก็ปีหน้า เฮาแล้วไว เฮาก็เฮ็ดไว ปีนี้มันเจาะน้ำเจาะในอีหยังหลายอย่าง
เพื่อสิตัดสินใจเจาะน้ำป้าบัวนะพี่น้อง เออ คิดแล้วคิดอีก
เงินเดือนยูทูบ 2 เดือน 3 เดือนโฮมบ่ เออ จั่งได้
ไปเอากองทุนอีกนำเด้
เออ กองทุนอีก
ใช่ดอก เรามีกองทุน
เออ อย่าปาก
12,000 ผู้ใดน่ะเฮ้ย
เออ
ຄ່າສັກຮອດ 5,000.
5,500. ໄດ້.
ຄັນເຮົາມີທໍ່ ມີສາຍຟືນສາຍໄຟ ເຮົາກໍບໍ່ແພງບາດົງບາດານ ອັນນັ້ນເດ້ ກະດານຟົງກະດານໄຟອີ່ຫຍັງເບັດເສັດຫັ້ນໃດ.
ມັນບໍ່ມີຫຍັງຈັກຢ່າງນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍໄດ້
ນະ. ລົງທຶນ.
ກໍແນວນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າ ບໍ່ ເຮົາບັດຊິເຈາະໃສ່ນ້ຳໃນເຮືອນເລີຍນະ.
ນີ້ກໍແມ່ນ.
ກໍຄືຢາກໃຊ້ໄດ້ໂຕນີ້ ຄວາມໝາຍ.
ຕໍ່ທໍ່ເລີຍບາດນີ້
ແລະອະນາຄົດຕໍ່ໄປມີແຕ່ວ່າດັນຂຶ້ນແທ່ງເອງນະ ຄວາມໝາຍ.
ຖືກເລື່ອງ ຖືກເລື່ອງ.
ເພາະວ່ານ້ຳມັນແຮງຢູ່ແລ້ວ ແລ້ວດັນຂຶ້ນແທ່ງ ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳໃນແທ່ງ.
ນ້ຳບໍ່ແພງໃດ ຊ່ຳນີ້ນະນ້ຳ. ຖືວ່າບໍ່ແພງໃດ.
ທໍ່ໃຫຍ່ໄດ໋ເຮີ້ຍ ລົງຈົນສຸດພຸ້ນໃດ໋.
ເບິດຄູ່ບ່ອນເລີຍ ມີບ່ອນນີ້ໄດ້ຖືກສຸດ 40 ແມັດ.
40.
ລ້ອມໃຫຍ່ເລີຍໃດ໋ ໃຫຍ່ຈົນຮອດ 40.
ເອີ ແມ່ນເນາະ ເຮັດທໍ່ອັນຕັ້ງໂຊລາເຊວມັນແພງຢູ່ແລ້ວ. ມັນທໍ່ໃຫຍ່.
ດຽວເອົາເບີມາໃຫ້ແດ່ເດີ.
ລາວຖາມໝົດ ຜູ້ໃດເຈາະບາດານແຖວນີ້ນະ. ມີເຈົ້ານີ້ແຫຼະ.
ເຂົາມີຕວດມີຫຍັງໃຫ້ຢູ່ບໍ່?
ເອີ ເຂົາຮັບປະກັນ 1 ປີ ຖ້ານ້ຳບໍ່ກຸ້ມເຂົາມາລ້ອມໃໝ່.
ອໍ ຄື
ເຂົາໃຫ້ເຈົ້າໃຊ້ເບິ່ງພາຍໃນ 1 ປີ.
ເອີ.
ຄັນວ່ານ້ຳເຈົ້ານະມັນບໍ່ໄດ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາດຕະຖານຂອງເຈົ້າແລ້ວເນາະ ເຈົ້າກໍບອກເຂົາ. ເຂົາຊິມາລ້ອມໃຫ້ໃໝ່. ລ້ອມ
ຄັກແລ້ວ ປ້າບົວ ຄັກແລ້ວ ນີ້ແຫຼະ ເຮົາຢາກໄດ້ແນວນີ້ແລ້ວ. ເຮົາພັດບໍ່ມີວາສະໜາ ອັນເຮືອນຕິດທົ່ງນານີ້ນະ ມັນບໍ່ໄດ້ ເຈາະໂຊລາເຊວແລ້ວລົງແນວນີ້ນັ້ນ. ຢາກໄດ້ຢູ່.
ນັ້ນແຫຼະ ລຸງພອນເລີຍ ເອົານະ ເອົານະ ອ້ອນປ້າບົວ. ໂອ້ ກວ່າປ້າບົວຊິເອີນອນຳລາວນີ້ ນີ້ມັນຈັ່ງຫຼ້າຈັ່ງ
ຄວາມໃຝ່ຝັນກໍບໍ່ຊື້ດິນໃໝ່ອີກຂ້ອຍນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຊິໄປ
ໄດ້ດິນໃໝ່ຢູ່ ໄດ້ດິນມາແຕ່ໃສ?
ຂອງອ້າຍ.
ອໍ
ອ້າຍຊື້ຕື່ມ ອອກໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ກະປະມານສ່ຳໄຮ່ນີ້ແຫຼະ ກະໄດ້ເພີ່ມຢູ່ ພໍໄດ້ອັນປູກໝາກຖົ່ວດິນປີໜ້າ. ເອີ
ເອີ ໂອເຄ ກຳລັງຊິລົງຖົ່ວດິນ. ພຸ້ນແຫຼະ ແມ່ລິງລິງເປັນຄົນຊິຈັດສັນມາໃຫ້ ລາວກໍຕຽມຖ້ານີ້ ຈັກຊິໄດ້ອີ່ຫຍັງມາແດ່.
ຖົ່ວດິນນະເຮັດຄູໃຫຍ່ໆ ເຮັດຄູຄືໜານຜັກຄູເອົາ.
ນັ້ນແລ້ວນີ້ລະ ຈັກລາວຊິລົງໃນ
ເອົາ ແລ້ວຕອນນີ້ລ້ຽງປາ
ໂຕນີ້ຄືລ້ຽງປາຢ່າງດຽວ.
ໂຄງການລາວ
ບໍ່ໄດ້ອຶດ.
ສັ່ງ
ພີ່ອ້າຍລາວລໍຢູ່ນີ້ນະ ເຂົ້າຂຶ້ນລາວກໍຊິສັ່ງມາໃຫ້.
ເອີ ພີ່ອ້າຍລາວຂາຍລູກປາບໍ່?
ບໍ່ ແຕ່ວ່າຢູ່ທາງພຸ້ນເຂົາເຈົ້າມັນມີເດ້ ມີຕະຫຼອດແຫຼະ.
ເອີ
ສັ່ງເຂົ້າ ເອີ ກໍສັ່ງມາພ້ອມກັນໂລດແຫຼະ ຊັ້ນນະ ກໍໃຫ້ເຂົ້າລຸງພອນຂຶ້ນກ່ອນ.
ອັນກະຊັງເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຢູ່ໃດ໋.
ລຸງພອນນະ ລາວສັ່ງປານິນມັນກັບອັນປາຕະພຽນ.
ບໍ່ໃຫຍ່ ບໍ່ໃຫຍ່ ປານິນມັນນະບໍ່ໃຫຍ່.
ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ໃຫຍ່.
ຍົກເລີກເນາະ.
ບໍ່ໃຫຍ່ ຕະພຽນນະໄດ້.
ເອົາປາຕະພຽນກັບປາເຂັງເນາະ.
ເອີ ໄດ້ ໂຕນີ້ໄດ້ ປາເຂັງກໍໃຫຍ່ໄວຄືກັນ. ເອົາໂລດປ້າບົວ ແຕ່ວ່າ <laughs> ອັນເຂົາເຈົ້າຊິບໍ່ອອດໆເອົາບໍ່?
ເອີ ເຖົ້າແລ້ວ ບູລະນະຖຽງມາໃໝ່ ແລ້ວກໍລົງ มานอนเฝ้าแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ย ขออนุญาตใส่ตัวเดียวนี่แหละ ไป ไป ไป
กินข้าวจ้ะ
โอ้ย นี่แหละความใฝ่ฝันของข้าพเจ้า
ตอนนี้ยังโลงเลง ยังบ่เป็นตาเบิ่งดอกพี่น้อง
บ่ถืกลอตเตอรี่เนี่ยจักบาท
ให้ลุงพรเรา
บาดนี้น้ำหนองเพิ่นก็ใสตลอดแล้ว เพราะว่าโปมตัวนี้ขึ้นมาเด้
เดี๋ยวมันใกล้สิถึงปากท่อแล้ว ฝังไว้แล้ว แล้วเราก็ปล่อยลงเลย นั่นแล้ว
ปิดไว้ก่อนก็ได้ป้าบัว น้ำมันสิท่วม น้ำมันสิท่วมข้าว
นี่มันก็ 1,200 คือว่าสายไฟนี่นะ
เออ
เพราะว่าเขาใส่สายใหญ่
เออ สายใหญ่ เอาสายใหญ่ คักแล้ว พ่อใหญ่พรเฮ็ดแล้วบัดนี้
พ่อใหญ่พรเอาจริงแล้วจ้า มาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่พรนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ว้า สะออนพ่อใหญ่พรแล้วบัดนี้ อยากได้โซลาร์เซลล์คือกันอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเดิ่นเฮามันบ่อำนวยเนาะ เดิ่นเฮามันน้อย
บ่บัวบ่แม่นว่าดอก พื้นที่น่ะหลาย
หากบ่มีแฮงเฮ็ด
กำลังแฮงเฮาน่ะบ่หลาย
น้องบิ๊กน้องบอยแล้วบาดนี้
รอให้พุ่นแหละเด็ก โอ้ย ตั้งไว้จะรอแล้ว บ่แม่นเย็นเบิดแล้วบ่
<laughs> พอดี พอดี ไปเดี๋ยวเฮาก็อันกินเพิ่นแล้วจังสิเอานี่ขึ้นให้เอื้อยซีต่อเนาะพี่น้องเนาะ
น้องบอยจัดให้แล้วจ้า
ตื่นแล้วพี่น้อง
ขอบคุณลูกพี่ด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณ
ไปหาขุดเขียดมากินกับตำบักถั่วบัดนี้
เดี๋ยวพี่ซื้อถั่วให้เจ๊เจี๊ยบตำ
ได้บักถั่วมา
แต่ว่าปีนี้แตงกินไม่ได้
ทำไม ปลูกบ่ได้
ปลูกบ่ได้
แตงอันใด
ปลูกบ่ได้
แมงเต่าทองกินเบิด
เออ
จักเฮาสิเฮ็ดแนวใด
ก็ซื้อมาหลาย
เอ้า ก็ลองเบิ่ง
จักก็ลองเบิ่ง เฮ้ย ของเฮาในเฮือนน่ะ 2 ปีแล้ว แมงเต่าทองน่ะหุ้มพึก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  กินยอด กินต้น กินทุกอย่าง
รอบที่สาม
กางมุ้งให้แตงแล้วจ้ะ
รอบที่สามแล้วค่อยปลูก มันสิได้หรือบ่
เออ
กางเจ้าก็สิบ่
ต้องเอาอิหยังเฮ็ดข้างแตงนะ
ตะข่ายนะฮะ เจ๊นาง
ตะข่ายมันขึ้นมันเนี่ย
ตะข่าย แต่ว่าอันตะข่าย
เจ้าสิบ่มุงเจ้าพองออกหมากพุ้นบ่
โย
โว้ว บ่หลายดู
บ่ ขอแค่ว่ามัน อันเบี้ยมันน้อยๆ มันขึ้นมาได้สามสี่เบี้ยมันก็วิดไปแล้ว
ใช่แล้วเฮ้ย คันมันวิด มันใหญ่ส่ำใดยอด มันขึ้นส่ำใดมันก็กินยอดคือเก่า
แมงเต่าทองเนาะ เนี่ยมันบินได้เนาะ เฮาฉีดหยังใส่มันก็ มันบินหนีหั้นเด้เนาะ พอมันอยากกินมันก็กลับมากิน
ไป จะขึ้นเฮือนเจซีต่อ
จ้า
เจซีแล้วพี่น้อง
อุ้ย เหนียวแตะ เหนียวแตะ
โอ้ย อุ้มเนาะเดียวก็เหนียวแตก เหนียวแตน
กินข้าวเลยสิเอาไปโพดอยู่
เดี๋ยวมันกินฮอดพ่อมันโหย เฮ็ดได้เสร็จนะ
บ่ได้หยังจักดี พากันลูกไปย่าง
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ผัวทิ้งค่ะ หนูโดนผัวทิ้ง
นั่นดิ นั่นดิ แก้วมึงอะ
ปล่อยให้เลี้ยงลูกคนเดียว จักมื้อเพิ่นสิมา
มื้อนี้แหละ
เออ มามื้อนี้ เดี๋ยวสิไปทางใดบัดนี้น่
ะ สิไปทางใด
เจ้เจี๊ยบ เจ้เจี๊ยบมันอยากชวนเจ้าไปขุดเขียด
เขียดใส่
จักแล้วเฮ้ย ว่าได้หมากถั่วแล้ว โอ้ย อยากกินปิ้งเขียดพู้นล่
ะ ปิ้งเขียด หาคันหาคนเฮาสิเลาะมาก็ได้อยู่
เออ หลวงพี่ซื้อให้
ขอบคุณหลวงพี่ค่ะนะ อายุ วัณโณ สุขัง เขาจะว่ายังไง ให้พรหลวงพี่อยู่บ่
เออ กะให้หลวงพี่อยู่ดีมีแฮงเด้อ
แข็งแรงจ้า หลวงพี่ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า อนุโมทนาสาธุบุญหลายๆ จ้า ที่ทำบุญกับกะเทยนะคะ
ตอบมันได้เลย
โอ้ย ของเพิ่นนะ ทางนี้
มันลมได้
เฮาก็แตก
สบายดี
เห็นบ่
บ่ได้ฉีดยา
สบายดีมามื้อนะ
อันสีฟอร์มาลีนมื้อเช้านี่ กันเน่ากันเปื่อยกันบูด มันลม เออ สีมันก็เลยเป็นแนวนี้
เอ้า มันลมแล้วมันกูดบ่
มันลมแล้วมันกูด มันบ่ได้งามได๋ นี่มันเป็นกระต่องกระแต่ง เห็นบ่ หมากขอดๆ นี่เฮาแฮงบ่เอาซ้ำ มันลม มันก็เลยบ่งาม
มากินมาโทกันนี่
โย ก็สิอยากกินอีหยัง บัดของปลากระป๋องบ่กิน มื้อนี้น่ะ หากิน มาจะกินน่ะมากปลากระป๋อง
ไม่กิน
เพิ่นสิกินข้าวปลาไปบ่กิน
เออ กินมาโทบ่
ลงแล่นลงน้ำแล้วก็ไปกินขี้ดินโป่ง กัดกิน กัดกิน
โอ้ อีมีตังมันยังกินเนาะ ขี้ดินยังกินเอากิน
กินได้ขี้ดิน
มันขายทอง
เออ
จักจะไปทางใดเดี๋ยวนี้นะ
จัก อันนี้ก็ว่าฟังเบิ่งว่าอันบัดเมือสิเอาหมากถั่วลงไปให้แม่นางตุ้ยๆ กับอาร์ตี้
อาร์ตี้ไปปากซองบ่
นางสิไปปากซองบ่ เอ้า ตกลงรถนางน่ะซ่อมแล้วแล้วเมื่อวานเนี่ย เบิดเท่าไหร่
1,800
1,800 ว่าแล้วว่า 3,000
ย่าน
ย่าน โอ้
โอ้ย พันแฮงเถอะว่ะ 1,800 รถน่ะ รถไถรถเอื้อยนะ
เฮาบ่จักรถคันใด รถใหม่
รถคันใหม่
สีเทา รถเธอนี่แหละ
รถเธอนั่น
รถเธอหรือรถน้องนี่แหละ คือว่าซื้อแล้วก็ให้น้อง
มันอันพังมันหยัง
เหี่ยวอีแหละเบิ่ง
หัวฉีดบ่
หัวฉีดมันอยากตัน
แต่ว่ายังว่าเลยเป็น
หัวฉีดแต่มันตันอยู่แล้ว
คือว่าแล้วเพิ่นเข้าฮ้าน ฮ้านไอ้ลงน่ะ
เออ
มันก็บ่เฮ็ดนำไทยมาแก้วก็ได้
เจ๊ตุ้ย เอ้ย เจ๊ตุ้ยแฮงว่าแล้วให้ไปเฮ็ดในบ้านนาโมงน่ะ มันจึงเข้าคงเข้าคอมเรียบร้อย
ตอม
เออ ตอม
ตอมแหละ
ตอมเว้า
ตอม
ว่ามันมีแบบรถอันนี้มันเข้าคอมนะ เช็คในคอมนั่นเด้
เช็คทางคอม
ว่าซั่นนะ จักแล้วเฮ้ย ไปสิฮู้เนาะ บ่เคยเฮ้ย
ใครสิเข้าเอ้ย มันก็จะนั่งสมาจักโมง
เออ เพิ่นสิถ้าผัวเพิ่นซะก่อน เพิ่นจั่งสิไป
โป่งแล้วเป็นน้อยเจ้าน่ะ
เป็นละ เก้าโต
คือแล้วบ่สวนผักน่ะ
ไปเบิ่ง
ไป
บ่ทันคือดอก
แรง
บ่มีความเกี่ยว
สามสี่หนังเฮา
ไปเอามาบ่งแม่เบี้ยผักเฮา
แม่ ประตูที่เกิดได้สิบกในไส
อ้าว กะบงไม้อีกคือ
ผักอัน
กาดซ้อม
ซ้อมนะ
มันเหลือหลาย
ของนางตุ้ยนั่นดิ ของนางตุ้ยนะกัน
โอ้ย ของนางตุ้ยกะบ่ทันได้ซ้ำของเฮา ของเฮามันพร้อมบงแล้ว
เห็ดแป้งน่ะก็กินหลาย กินหลาย
มีแต่มื้อแลงนะเจ้าไปเอาแล้วมาแล้วก็ปลูกโลด ปลูกยามกลางคืนมันจะบ่เหี่ยว ของเฮาน่ะสิปลูกตัวรุ่นใหม่
ส้มนะ คือหมู่ก็อยากอาย แต่ว่าเนาะ ผู้ปลูกนะก็แม่ลิโอปลูกผักนะกะกะเยกะยาก
บ่แล้วความหมายก็อยากปลูกบังลมเพิ่น บังขี้ฝุ่น อันใดกล้วยนะ มันกะ
ย่านแต่มันบ่งาม
บ่งามนะ ได้ขี้อุล่วยอยู่นั่น อู้ย อยู่ไปใส่เบิ่งแน่ ข้อยย่านแต่ว่ามันงามโพดพุ้น
แต่สีซื้อแล้วคือได้กว้างว่ะ
นี่แหละ
ไม้หนึ่งเท่าไหร่
ไม้ จะซื้อจักไม้นี่นะ
600 กว่าบาท 630
เออ แม่นแล้วมันยาว
มันยาว
600 กว่าบาท สองไม้
อันนี้ลงอีหยังนี่
นางปลูกบักอือกับบักแตง
เออ
เด้มันกำลังแตก ตัวแตกก็แตก ตัวบ่แตกก็บ่
อ๋อ หมากอึ หมากอึกับหมากแตง อันนี้นางบงแล้วของเฮาเนี่ย เฮาก็แตกขยาอยู่อันนี้นะ เออ เราไว้ใส่ยำ
เด้ หมากแตงบ่รู้มาหยังขึ้น
หมากแตง หมากแตงนางโอ อันมองผักน่ะก็บ่ได้เรียบคือลึกคือลื่น อันผักตัวอันว่ามัน
เอ้า คือว่ามื้อวานนี่ว่าสิกดนั้นผัก อันนางอาจเทศตุ้ยๆ ว่าอันคันว่างเนาะ มาคุนั้นผักเจ้าไอ้ซีเนเด้อเพิ่นว่า โอ้ย จิตตัวมันค่ำแล้วก็เลยบ่ได้มา อันนี้คือหมากเล่นเหรอ กับหมากพริก
หมูเขาตายเมื่อวานนี่ ฉันหดสวน ฉันได้ยินฮ้อง
หมูใหญ่บ่
เออ กับหมูไก่สิขาย
หมากพริกเพิ่นน่ะคือบ่เอาขึ้นสิโนนๆ นะ
ก็บ่ที่เด้ ปลูกไว้ซั่น
หมากพริกนี่ เพิ่นเอาหมากเล่นขึ้นโนน
เฮ้ย ซำนี้ก็โนนเลยแหละ มันบ่ได้หึมในนี่นะ
แม่นบ่
มันเป็นโพน
โอ้ย ซำสิกิน เห็นบ่ของเฮาน่ะ 2 ปี 3 ปีแล้ว ยังได้กินอยู่ได้
เออ คาดว่าบักพริกอันนี้นะ บักพริกงานก็ได้กินตลอด
เพิ่นเป็นคนมีค่าเด้อพี่น้อง
จ้า ปลูกทุกอย่างแล้วค่ะ
สี่ขุม แน่ ยังเหลืออยู่เด้นั่นน่ะ ส่วนหนึ่งน่ะ โอ้ย ซ้ำนี่ก็สิที่บ่กล้วยนะ ก็บ่ที่แล้วเหอะเนาะ 2 เมตรพู้น
สิงามพอปานใดวะ
บ่ถี่ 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 พอดีแหละ
เออ กินข้าวกับไข่หน่อยนึง
ปะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อำลาพาจากก่อนละกัน เบิดสู่คู่สู่คน มาส่งถั๋วไห้เจ้สีเจ้เจี๊ยบเนาะ เดี๋ยวจังสิลงหาตุ้ยๆ อีกทีหนึ่ง
มันอยู่ในนี่แหละ